ความผิดฐานดูหมิ่นและความผิดฐานหมิ่นประมาทมีความแตกต่างกันอย่างไรและจะต้องใช้สิทธิ์อย่างไรบ้าง วันนี้ทนายหนุ่มมาอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันนะครับก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องทนายหนุ่มทุกช่องทางด้วยนะครับการดูหมิ่นคืออะไรการดูหมิ่นคือการที่บุคคลอื่นพูดหรือด่าต่อหน้าอีกบุคคลหนึ่งซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่ามีความผิดและกำหนดโทษไว้คือจำคุกไม่เกิน 1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ในขณะที่ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยคือการที่บุคคลหนึ่งเนี่ยใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่ 3 คนนั้นไม่อยู่ในเหตุการณ์นะครับคือด่าคนอื่นลับหลังนะครับพูดง่ายๆกฎหมายกำหนดความผิดไว้คือจำคุกไม่เกิน 1 ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับจะเห็นได้ว่าความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยจะมีโทษที่มากกว่าแต่เป็นความผิดต่อส่วนตัวเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าคุณได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นฐานดูหมิ่นหรือฐานหมิ่นประมาทนะต้องไปรีบดำเนินการเพราะว่าความผิดทั้งสองส่วนนี้มีระยะเวลาหรือมีอายุความที่แตกต่างกันความผิดฐานดูหมิ่นเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดอายุความไว้คุณสามารถไปร้องทุกข์หรือฟ้องต่อศาลได้ทุกเมื่อที่คุณทราบแต่ความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยกฎหมายกำหนดไว้นะครับว่าคุณจะต้องไปร้องทุกข์หรือจะต้องฟ้องคดีภายใน 3 เดือนนับตั้งแต่วันที่รู้เรื่องและรู้ตัวผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนทราบแล้วนะครับว่าความผิดฐานดูหมิ่นและความผิดฐานหมิ่นประมาทเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงอย่าลืมกดแชร์ให้กับคนอื่นด้วยนะครับ